ครับตอนนี้นะครับก็ถึงแล้วตรงที่ผมอยากมามากที่สุดนะครับ คือนี่เลยเหยื่อ micro jig
Micro jig นะคะที่เมื่อสักครู่เนี่ยเราพูดถึงกันเนี่ยที่คุณพูดว่าอะไรนะ
อ่า ครับผม
ศูนย์จุดหก มันมีอยู่จริงเหรอ ตัวเท่าไหร่วะเอ้ยตัวตัวตัวไซส์ไหนวะใช่ไหม
อ๋อเล็กๆอ่ะใช่ใช่ มีใช่ไหมพี่มีจริงๆเหรอ
หันไปทางขวาหันไปทางขวา
เฮ้ยมันมีจริงด้วย เฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยจริง
เล็บอะเท่าเล็บแกเท่าเล็บแกคุณแจมคะ
เห็นไหม มันมีจริงด้วย ศูนย์จุดหก เพิ่งรู้วะเนี่ยเอาจริงๆเลยเมื่อกี้คิดว่าแบบมันทำไว้แค่แบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยให้คนไปหา
คืออารมณ์แบบว่าแบบมึงเวอร์ป้าอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
เออ
ถ้าส่งจดหมายไปได้จะส่งไปใช่ปะจริงๆ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยบางประเภทบางประเทศเนี่ยมันก็ทำแต่คือแบบว่าเขาก็จะแบบว่าไลฟ์ของเขาไปกันเองถ้าคุณผลิตเนี่ย
อืม ครับ อืม
ถ้าคุณผลิตถ้าคุณเป็นผู้ผลิต
ครับ
คุณจะต้องครบ line up ในสิ่งที่คุณทำไว้
อ๋อ
คุณคงไม่ใช่เป็นคนขี้โม้ใช่ไหมครับ
ก็คือคุณ ตั้งตั้งสเปคมาที่คันเนี่ยคุณก็ต้องมีเหยื่อด้วย
ถูกต้องคือเขาทำมาเพื่อเราจะเรียกคือคนญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเรียกว่าการต่อยอดธุรกิจ
อ๋อ ครับผม
แบบ unlimit แล้วก็พวกศูนย์จุดหก
ครับผม
อย่างนี้นะคะเราก็จะใช้สายหน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองปอนด์สี่ปอนด์หกปอนด์คุณนึกออกปะ
สองปอนด์สี่ปอนด์
สายหน้าก็คือสายฟลูออโรคาร์บอนสาย leader คือ
อ๋อ
ศูนย์จุดหก ก็จะไปประสานกับสาย พีอีประมาณ
ครับ
ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม
อ๋อ
หรือว่า สาย พี อี ที่จะไป carry ตัวน้ำหนักเหยื่อตัวนี้ได้ตัวของ Major Craft เนี่ยค่ะเขาก็จะทำสายฟลูออโรคาร์บอนเนี่ยมาเป็นสายเล็กด้วย
ครับ อืม
ค่ะก็คือทุกสิ่งอย่างของคำว่า line up เนี่ยมันจะครบสูตรของมันค่ะคุณหันทางนี้คือ ศูนย์จุดหก แล้วไป ศูนย์จุดแปด
ครับผม
ไปที่ หนึ่ง หนึ่งจุดสองหนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดสอง
แล้วก็สองนะคะ maximum ของมันจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณห้ากรัม ห้ากรัม เจ็ดกรัมค่ะอันนี้คืออันนี้ห้ากรัม max ของไมโครใช่ไหมคะ
อ๋อ นี่คือไมโครจี ครับผม
หันมาทางนี้ปุ๊บ อ่ะ หนึ่งจุดห้า ค่ะ start up มีทั้งเป็นทรงแบบไม่ slim ค่ะแล้วก็ยังมีเป็นทังสเตนด้วยคุณรู้จักทังสเตนไหมคะ
อืม ทางสเตน
ที จี ถ้าเมื่อไหร่ที่แพ็กเกจนะคะมีคำว่า ที จี ความหมายคือทังสเตนค่ะถ้าเป็นเหยื่อ
อ่าครับผม
jig ทั่วไปเนี่ยในน้ำหนักสามสิบกรัมมันก็คือสามสิบกรัมแต่ทังสเตนเนี่ยมันจะอาจจะมีความที่
ครับ
ดิ่งลงได้เร็วกว่ามีน้ำหนักที่มากกว่า
คือในในสี่สิบกรัมเหมือนกัน
เสถียรกว่าตีไกลกว่า
อ๋อคือเหมือนความแน่นของเขาจะแน่นกว่า
ค่ะ แพงกว่า ถูกต้องค่ะมาเป็นการทำโมที่มันเป็นพิเศษกว่าเหยื่อเหยื่อ
อืม
jig ปกติเป็นการตะกั่วกว่าแบบตะกั่วทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
ราคาก็
ก็ก็คือในเมื่อมันมีความเหนือกว่าทุกอย่างมันก็จะมีความเหนือกว่าค่ะแต่ว่า
ครับ
เราแจ้งไปแล้วว่าทุกอย่างในความเหนือกว่ามันต้องมีข้อที่มันจะต้องตามมาอยู่แล้วคุณต้องยอมรับ
อืม
แต่เราใช้ทังสเตนไหมใช่ค่ะ เราใช้ทังสเตนคุณใช้ทังสเตนเนี่ยประมาณสี่สิบกรัมเนี่ยเหมือนคุณใช้เหยื่อ jig ทั่วไปประมาณหกสิบกรัม
อ๋อ
กล้าท้าเลย ค่ะคือประสบการณ์การทำงานการใช้จริงของเรานะคะคือเราเนี่ยไปภูเก็ตน้ำลึกประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับผม โอ้โห
ค่ะปกติแล้วน้ำประมาณ ภูเก็ตเนี่ยเราจะต้อง start up เหยื่ออยู่ที่ประมาณสามร้อยกรัม
อ่ะครับผม
ค่ะบางที่เนี่ยเป็นน้ำแปดสิบเนี่ยจะต้องสตาร์ทที่สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยกรัม
โอ้โห
แต่ว่าเราเนี่ยไปใช้ทังสเตนประมาณสองร้อยยี่สิบกรัมก็คือเทียบเท่าได้
ครับ อ
แดกก่อนืด้วยขาดก่อนด้วย
ม คือตัวเล็กกว่าก็ทำให้ปลาระแวงน้อยกว่าถูกไหมพี่
มันเป็นเรื่องของการลงเร็วกว่า
อ๋อ
ถึงหมายก่อนอย่างเงี้ยค่ะบางทีไตเนี่ยเขาอาจจะเอ่อเข้าเรือไปที่หมายนั้นเลยหรือว่ารอเรือไหล
อ่า
ค่ะ คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าคุณจะไปเจอไต่ลักษณะการทำงานแบบไหน
อืม
นอกจากคุณจะไปขโมยไม้คุณถึงจะรู้
ก็คือ เหยื่อถึงพื้นก่อนมีสิทธิ์ได้ปลาก่อน
ถึงก่อนแดกก่อนมันคือคอนเซปต์
ใช่ครับผม
อันนี้คือสิ่งที่คุณชอบใช่ไหมสั่งไปมาสี่สิบห้าสิบตัวใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับสั่งไปสี่สิบห้าสิบตัวแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนสตาร์ทมันอะทำไมถึงตามหามัน
ก็คือ
เอาเรื่องความจริงเลย เอาความจริงแบบไม่โกหกเลยทำไมถึงตามหามัน
ก็คือไปตกปลาแล้วทีเนี้ยต่ายเขาบอกว่า แม่งสีเนี้ยกินแต่สีนี้
เขาเล่าว่า
กินแต่ยี่ห้อนี้ด้วยเขาเล่าว่า
เขาเล่าว่า
เพราะคำว่าเขาเล่าว่าแล้วตอนนั้นเพลินว่าเหมือนของหมด ที่นี่หมด
เคยใช้หรือยัง เคยใช้หรือยังเขาเล่าว่าเนี่ย
ไม่เคยด้วยไม่เคยใช้ด้วย
มันซื้อไปสี่สิบห้าสิบตัวนี่เขาเล่าว่าคิดดูแล้วกันโรคจิตวะ
ใช่ จนทุกวันเนี้ยก็ยังไม่ได้ใช้นะที่ซื้อไปอ่ะเพราะว่า
มีฐานะ
<laughs> ซื้อมาประดับบารมีไม่ใช่แต่ผมก็ยังไม่รู้นะแต่แต่เขาว่าดีจริง
แล้วซื้อทำไมถ้าไม่ได้ใช้ไม่เคยใช้ไม่รู้เลยจะเชื่อเขาทำไม
ๆเขา เขาเล่าว่า
ค่ะอันดับแรกเลยของการตกปลานะคะก็จะเป็นในเรื่องของเขาเล่าว่าเพราะว่าแน่นอนคุณไปจ่ายเงินให้กับไต
ใช่ครับผม อ่า
อ่ะจ่ายเงินไปเจ็ดแปดพันให้กับไต
ใช่
ไตพูดอะไรเชื่อหมด
เชื่อหมดเขาคนพื้นที่ไงผมเชื่อหมด
ค่ะ ไตควรทำของขายค่ะดังนั้นเนี่ยอันนี้คือในความเป็นจิตนิดๆอ่อนๆนะคะในความเป็น
เออหัวอ่อนอ่ะเชื่อคนง่าย
ค่ะ ใช่แต่แต่ขอโทษนะคะนักตกปลาบ้านเราเป็นกันทุกคน
ทุกคนจริงๆใครพูดอะไรเขาว่าดีเอาหมดอ่ะ
น้องครับ น้องครับสีอะไรกินดี
อ่าใช่
ทำไมต้องถามว่าสีอะไรกินดีครับพี่ก็น้องเป็นคนขายอะทำไมน้องไม่รู้
ใช่
กูต้องตอบว่าอะไร อ๋อพี่ตัวนี้สต็อกเยอะว่ะ ตัวนี้กินดีค่ะ
ตัวนี้ขายดีพี่ตัวนี้ขายดีแต่ไม่รู้หรอกไม่ พี่เคยใช้ไหมเล็กๆขนาดนี้พี่เคยใช้ไหม
ใช่ค่ะ
พี่เคยใช้ด้วยเหรอ
เอ้าน้องพี่ก็ตกปลา
เห็นพี่ตกแต่แบบน้ำลึกๆอันดามัน
คือตอนเบบีอ่ะเราก็นะเล่นเหมือนกันแต่พอแบบว่าวันหนึ่งเนี่ยพออายุมันทำให้มันมีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยเราก็แบบหา
อ๋อ ก็ต้องเริ่มจากอย่างนี้ก่อน ครับ
passion
อืม
ค่ะทำไมชอบเล่นน้ำสองร้อยเพราะว่ามันสงบค่ะมันไม่ค่อยมีคนไป
อนาคตจะตามพี่ไปผมขอเริ่มแค่นี้ก่อน
ค่ะน้องก็ ค่ะน้องก็ต้องมีจุดยืนของตัวเองแต่ว่าคือวันหนึ่งเนี่ยแจมจะไปใช้จริงแล้วเดี๋ยวแจมจะได้รู้เองแต่จะจะยังไงอะคะในเมื่อทั้งลำเนี่ยมันมีแต่แบบนี้มันก็ต้องแดกสิคะคือคุณไม่ใช่สีอื่นเลย
อืม เออ ใช่
ยังไงมันก็ต้องแดกมันไม่มีตัวเลือก
มันไม่มีตัวเลือก
ใช่ ลองใช้ชีวิตให้มันต่างหน่อย
เออน่าสนใจนะอืมพี่พูดถูก
คือแบบบางทีมันไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆ
พี่พูดถูก
ค่ะไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆอันนี้มันเป็นความเชื่อแต่ว่าขอโทษนะคะเราไม่ได้มีความก้าวล่วงอะไรนะคะแต่ว่ามันเป็น
อืม ความเชื่อ
คอนเทนต์ที่เราพยายามจะแนะนำว่าทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันเป็นความเชื่อหนึ่งมันเป็นความชอบแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยชอบที่จะทำทำเลยถ้าทำไปแล้วมันไม่ใช่ก็แค่เปลี่ยน
ครับผม อืมใช่ ใช่ครับ
ค่ะคือบางที่เนี่ยอาจจะแบบว่า overall ในการซื้อซื้อแม่ง all color ไปเลยอยากรู้นี่อยากรู้นี่
เออซื้อทุกสี เนี่ยมีกี่สีเดี๋ยวจะซื้อทุกสีเลย
ใช
วัน่เนี้ยแล้วสมมุติเขาใช้สีไหนรอบรันนะเราก็จะใช้สีที่ไม่เหมือนเขาอ่ะคนเดียว
ใช่ ค่ะ ใช่โดยปกติแล้วนะคะเราไปตกปลาเนี่ยเราจะใช้สีต่างเราจะใช้เราจะมีจุดยืนที่ต่างเนื่องจากว่าเราอยากจะรู้ว่ามันมีเฮ้ยใช่เหรอวะเฮ้ยใช่เหรอวะถ้าวันนั้นแพ้ก็ต้องยอมรับแล้วก็อันนี้มันยังเป็นในส่วนของสินค้าเมเจอร์คราฟที่เราแจ้งไปว่าเออจริงๆแล้วเมเจอร์คราฟเนี่ยมันมีแทบจะครบทุกอย่างเลย
อืม อ่ามันจริงหรือเปล่า ครับผม อืมครบมาก
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มันเป็นอันนี้อันนี้มันเป็นในเรื่องของ micro jig นะคะแล้วก็เอ่อมีเบ็ดสามทางมาด้วย
ครับ อ๋อ
ค่ะแล้วก็ใช่พร้อม้ใช้ได้เลยค่ะ
ก็คือพร้อมใช
คุณดูความ หนึ่งจุดห้า ของเขาความ หนึ่งจุดห้า
มันน่ารักมากเลยนะ
เชี่ยแบบโอ้
มันเล็กน่ารักมากเลยนะ
มันจะตัดยังไงก่อนนะเวลาผูกสายมันแบบคือแบบเกลียดความเล็กของมันนะมันดูแบบตอแหลตอแหลไงไม่รู้อะ
เออ คือสำหรับมือใหม่อะครับ คือซื้อไปปุ๊บ
สำหรับมึงเลยอะแจ๊
ผูก เออสำหรับผมเลยนี่แหละ คือไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อตาเบสไม่ต้องไปซื้อสามทาง
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่า
เพราะปลาไม่กิน
เพราะว่าปลาไม่กิน แต่แต่เอาจริงๆเออมันดีจริงๆ คือมันไปถึงปุ๊บเอาติดกิ๊บที่สายอะเสียบตกได้เลยไม่ใช่กิ๊บกิ๊บปลายสาย
ติดกิฟติดกิฟ อันนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นเหยื่อที่เหมือนอะไรนะเม็ดข้าว
ครับผมเหยื่อเม็ดข้าว
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูเหยื่อที่มากกว่าเม็ดข้าวดูด้านหลังดูด้านหลังค่ะไม่มองค่ะไม่มองบรึบ
ถั่วเขียว โอ้ วันนี้ตีหัวนี่แตกเลยนะพกไปตอนกลางคืนเนี่ย โจเจอโจนี่ใช้อันเนี้ยฟาดนี่แตกเลยนะอันนี้กี่กี่กรัมครับพี่สองร้อยกรัม
ค่ะอันนี้สองร้อยกรัม
โอ
สองร้อยกรั้มก็ยังได้ฝั่งอ่าวไทย
อันนี้เรียกว่า เรียกว่า light jig หรือว่า
เหยื่อจิก
jig เลยครับ
เหยื่อจิกค่ะ
jig เลยใช่ไหม
ใช่ light jig เนี่ยมันน่าจะไม่น่าจะเกินประมาณสัก เอ่อแปดสิบกรัมได้
เหยื่อ jig ที่ถูกต้องก็คือ
เข้ากระเป๋า
อ่า
แล้วก็จะไม่พ้นประตูค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้คือ jigging ใช่ไหมครับ
อันนี้คืองาน jigging ก็คือจะเป็นแบบว่าคือจริงๆแล้วงาน jigging เนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักอยู่ตามโซนโซนของอ่าวไทยกับอันดามันอะไรนั่น
อืม ครับผม
ค่ะก็เอ่อตัวฝั่งไอตัวอันดามันเนี่ยถามว่าเล่นไซส์เล็กได้ไหมได้ค่ะเพราะว่ามันก็จะออกไม่ไกล
อืม ก็อยู่ที่สภาพความลึกของน้ำอีกใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะก็คือเหมือนกันกับทางเอ่ออ่าวไทยเพียงแต่ว่าอันดามันพังงาทางใต้ลงไปเนี่ยถ้าคุณจะไปในระดับน้ำยี่สิบ
ครับ อืม
สี่สิบ ห้าสิบคุณก็จะเล่นเหยื่อพวกนี้ได้เหมือนกัน
อ๋อ
อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกไปไต่ไหนอะไรยังไงคุณจะไปตีชายฝั่งคุณจะไปตีเกาะ
อืม
คุณจะไปดอยคุณจะไปดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันมีทั้งสองที่นะคะแต่ว่าตัวเราเนี่ยเป้าหมายของเราคือเราจะไปน้ำลึกเราจะไปเอ่อเอาออกไปเลยก็คือล่องเรือออกไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ถ้าถ้าถ้าน้ำลึกใช้เหยื่ออย่างเงี้ยถึงไหมพี่ถึงพื้นไหมเมื่อไหร่ถึง
เอาอะไรมาถึง
<laughs>
กลุ่มเพื่อนที่อยู่ในพวกกลุ่มเอ่อ Facebook ต่างๆที่เปิดเป็น
ครับ
Public สามารถที่จะถามได้ค่ะแล้วก็ยังมีคนที่มีความรู้ที่เขาพร้อมที่จะ
อืม
sharing กันเพราะว่าทุกคนเป็นนักตกปลาใช่ไหมคะแล้วเวลาที่เขาจะ
ครับผม ครับผม
sharing กันว่าเออผมจะไปจังหวัดนี้เออโพสต์ไปสิครับคุณน้ำเป็นแรงไงอ่ะเขาก็จะมีคนมาตอบคือนักตกปลาจริงๆแล้วนะคะมีความ
เดี๋ยวก็มีคนมาตอบ
sharing ในข้อมูลกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
ใช่ครับขอให้ถาม
เราใช่เราจะกล้าถามในคำถามไหนใช่ไหมคะแล้วก็เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเอ่อไต่มารายละเอียดสักสามสิบข้อ
อืม
ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกเหลือกี่ข้อในหลักการถูกต้องไหมคะอย่างเช่น
ครับผม
น้ำลึกเท่าไหร่
ครับ
ถ้าเขาพูดว่าน้ำลึกยี่สิบอุ้ยแต่ออกไปกี่ชั่วโมงครับสามชั่วโมงออกไปยี่สิบสามชั่วโมงมันเข้ากันปะวะ
โอ้ ไม่ได้นะ
อ่า
ยี่สิบสามชั่วโมง
คือมันไม่ใช่ไงความหมายคือแบบว่ามันอยู่ที่คำถามเราค่ะมันอยู่ที่เราจะถามยังไงให้ตอบยังไงแล้วก็อยู่ที่หลักการอยู่ที่การ
<laughs> ครับผม อืม
search ข้อมูลอะไรก็มีบ้างที่ลูกค้าใจร้อน
ครับ อืม
มาถามร้านเลยถ้าร้านที่เขามีประสบการณ์เขาจะตอบได้แต่ถ้าร้านบางคนเขาไม่ได้มีประสบการณ์ในจังหวัดอื่นเขาจะตอบยากดังนั้นเราควรจะเอาข้อมูลทุกอย่างทุกอย่างมารวมกันแล้วก็ตัดในสิ่งที่ไม่ใช่ทิ้งแล้วก็อยู่ในสิ่งที่ใช่ก่อน
ครับ อืม
ค่ะแล้วก็การที่เราจะเป็นนักตกปลาเนี่ยเราควรจะหาความรู้ในเบื้องต้น
ครับผม
ค่ะความรู้เบื้องต้นหมายถึงโอเคสถานที่จะไป
ครับ
ประเภทปลาทางใต้ประเภทปลาทางอ่าวไทยอ่ะถ้าคุณจะไปยืนเคาะหินคุณจะได้ปลาเก๋าสามสิบโลไหม
อ่าวไทย ไม่ได้ยังไม่ได้แน่นอน
คืออ่ามันเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดคุณจะไปตีงาน cast งานงาน cast ใช่ไหมคะคุณจะตีเหยื่อหกสิบคุณเล่นคันอาจิได้ไหม
ครับ ไม่ได้ครับ
ค่ะคือความเป็น shore jigging หรือความเป็นงาน cast งาน casting ที่เป็นเหยื่อปักเหยื่อป๊อปเล่นได้ไหมที่ชายฝั่งชายหาดเล่นได้ไหมก็ได้สถานที่บางที่มันได้
ครับ อืม ครับผม
สถานที่บางที่มันไม่ได้น้ำมันไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะคือทุกสิ่งอย่างมันขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ค่ะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนเหยื่อ
ใช่
jig ที่แบบว่าเราเอ่อเลือกซื้อเวลาที่เราจะไปน้ำลึกกัน
อันนี้ไม่ใช่โซนไม่ใช่โซนเหยื่อจิกเหรอพี่ยังไม่หมดเลยเหรอเนี่ย
ค่ะ ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมด
โอ้โห นี่มันก็เยอะแล้วนะ
ค่ะหลักการในวันนี้ของเรานะคะก็เราพยายามที่จะแนะนำในสิ่งที่เรียกว่าเบื้องต้นในการที่เราจะเริ่มต้นเลย
<laughs> ครับผม อืมอืมอืมครับผม
ค่ะก็คือ begin เลยงานไมโครงานอาจิคนคนนึงจะมีอาจิได้ไหมบางทีเราจะมีอุปกรณ์กล่องเล็กกล่องกลางกล่องใหญ่
อืม
ถ้าเราจะไปงานประเภทนี้เราจะเอากล่องนี้ออกแล้วใส่กล่องนี้แทนค่ะในเมื่อว่าทุกอย่างมันจะต้องดำเนินต่อเนี่ยยังไงมันก็ต้องมันก็ต้องได้หลากหลายอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะความหลากหลายจะทำให้เรามีความสุขโอเคปะ
โอเคครับพี่ไป
เดี๋ยวเราไปดูโซน deep ลงไปอีก
อันนี้คือเหยื่อจิกนะ
ค่ะโอเค ไอเรามาดูโซนนี้กัน
อู้ อะไรอยู่นี่ นี่ เหมือนโรงงานเหมือนเข้ามาโรงงานจริงๆอ่ะเหมือนเข้ามาโรงงานแบบโรงงานที่ผลิตอ่ะแต่ไม่ใช่อันนี้คือร้าน
โชว์รูม
โชว์รูมเออแต่อย่างกับโรงงานอ่ะ อันนี้คือมีทุกยี่ห้อ อันนี้จากญี่ปุ่นหมดเลยป่ะครับพี่
ใช่ค่ะ
โอ
คือโซนนี้มันเป็นโซนที่เราชอบนะคะแล้วก็เจ้านายเราชอบมากค่ะเพราะว่าพวกเราเป็นนักตกปลาที่แท้จริง
้ อืม มันมีความสุขนะแค่มองมันก็รู้สึกแบบ
ใช่ค่ะ
ขนลุกเลยอ่ะ
ขี้
หนาว
<laughs> หัวขี้ โอเคโซนนี้มันเป็นโซนที่เอ่อจะเป็นงาน big game หน่อยนะคะเป็นงาน jig ที่แบบว่าหลายๆทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการอย่างที่บอกอะค่ะตกปลาแบบหลากหลายนะคะเราเองก็เป็นคนชอบตกปลาแต่ละที่เนี่ยถ้ามันมีระดับน้ำลึกมามันจะจะมีสปีชีส์ปลาที่ใกล้เคียงกันอาจจะต่างกันในเรื่องของลูกเล่นแต่ว่าอันนี้มันเป็นเหยื่อ
อืม ครับผม อืม ครับ
jig ที่ทั่วโลกยอมรับ ค่ะทั่วโลกยอมรับหมายถึงไม่ใช่ยี่ห้อนะคะเป็นเรื่องของไซส์เป็นเรื่องของเอ่อวิธีการมันใกล้เคียงกันทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามกระแสโลกตามดีไซน์ของประเทศญี่ปุ่นการพัฒนาต่างๆในความคิดความอ่าน
อืม คือ ผมมีคำถามสมมติเออเหยื่อเนี่ยสิบปีที่แล้วกับเหยื่อสมัยตอนเนี้ยมันเหมือนกันไหมพี่การออกแบบดีไซน์อะ
สิบปีที่แล้วมันไม่ได้มีเหยื่อ jig ลักษณะแบบนี้ ค่ะมันเป็นงานแบบว่าตีป๊อปบ้างค่ะเป็นงานแบบว่าเกี่ยวเหยื่อสดบ้าง
อ๋อ อ๋อจะไม่มีแบบนี้เลยแบบนี้คือเพิ่งมี
ค่ะ ก็คือมัน ใช่ค่ะบางทีก็ไม่ได้เป็นเอ่อรอกไม่ได้ไซส์เล็กการที่จะตกปลาใหญ่ต้องรอกใหญ่รอกใหญ่คันใหญ่เป็นงาน
อืม
trolling
อ่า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 แบบเห็น
ค่ะเป็นงานแนวอเมริกาใช่เป็นแนวเป็นแนวแบบ
ใหญ่ๆของฝรั่งอ่ะ
bottom เป็นแนวแบบว่ารอกไฟฟ้าค่ะหม้อข้าวหม้อข้าวแต่ว่านวัตกรรมปัจจุบันเนี่ยมันเป็นงานที่เรียกว่าคุณรู้ไหมว่ารอกที่จะมาใส่เหยื่อ
อ๋อ ครับผม อืม
jig แบบว่าสามร้อยกรัมห้าร้อยกรัมแล้วก็หกร้อยกรัมเนี่ยมันเป็นรอกที่แบบถือง่ายๆเลยค่ะตกทั้งวัน
ถือด้วยมือเดียวก็ยังได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถือมือเดียวได้แต่เล่นมือเดียวไม่ได้ค่ะ
<laughs>
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจเข้าใจครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องยอมรับนะปัจจุบันนะคะ มีเทคโนโลยีใหม่ๆเยอะ
พัฒนากันเรื่อย
พัฒนากันเรื่อยๆ เพื่อที่ว่าให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตแบบ easy
ๆครับผม
แล้วก็เมืองไทยเองเนี่ยก็มีการพัฒนาเยอะเนอะสำหรับผู้ผลิตต่าง
ใช่ครับตอนนี้ คือการแข่งขันมันมันเป็นข้อดีหรือเป็นผลดีของผู้ผู้ใช้อ่ะของเขาเรียกว่าผู้บริโภคอ่ะครับ
ๆค่ะ ก็คือมี choice มีอะไรให้เลือกเยอะค่ะ
ใช่แล้วดีด้วยสมัยนี้
ใช่ค่ะ ก็เลือกใช้กันนะคะ แล้วก็เลือกตามคุณภาพและราคานะคะ พวกนี้จะเป็นสินค้า
ใช่ครับ
Made in Japan ซะส่วนใหญ่
อืม
ค่ะแต่ว่า Made in Japan จะมีข้อดีของเขาในความ stable ในความเสถียรในความที่เอ่อเขาเรียกอะไรมาตรฐานละกันอ่ะ
คือก่อนก่อนเขาออกมาจำหน่ายเนี่ยเขาทดลองมาหมดแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็คือมีความมาตรฐานในสินค้า ประเภทว่าออกไปเนี่ยเราก็คือไม่ไม่กระเทาะอาจจะมีบ้างหรืออาจจะไม่มีหลุด
อืม
คิว ซี อันนี้แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ
อ่าอ่าครับผม
แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยออกไปไกลขนาดนั้น cost คุณจ่ายเป็นแสนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คุณไม่ผิดหวังกับกับกับเขาเลย
กับกับเหยื่อของญี่ปุ่นแน่นอน
ก็คือเหยื่อแล้วก็สินค้าของเขา
อ๋อ
ค่ะ ซึ่งเราเองก็จริงๆแล้วเป็นนักตกปลาและเลือกใช้มาก่อนค่ะ จนแบบว่าไอ้ที่บ้าอยู่นี่ก็คือแบบเหมือนแบบว่าชอบเป็นส่วนตัวด้วย
สวยมากแล้วตรงนี้คือมันสวยมากมันมีลายแบบ
อันนี้ deep liner deep liner
Deep Liner
ค่ะ มันเป็นเหยื่อที่สำหรับน้ำลึกใช่ค่ะใช่ค่ะ
สำหรับน้ำลึก โดยเฉพาะเลย
เพราะว่าเขาจะอยู่โซนทางเขตในญี่ปุ่นเนี่ยเป็นโซนน้ำลึก ก็คือสปีชีส์ปลาเขาค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับภูเก็ต
อ๋อ
ค่ะ ก็คือระดับน้ำสองร้อยสองร้อย
อืม ครับ
กว่าก็จะมี monster มีพวกปลาสีทอง มีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันค่ะ
อืม
แต่ว่าสีอาจจะต่างกันเพราะว่าบ้านเขาเป็นประเทศที่น้ำเย็น น้ำเย็นน้ำอุ่น คุณต้องแบบไปลื้อเลยภูมิภาค
ก็ต่างกันแล้ว
น้ำเย็นน้ำอุ่นมารวมกัน โอ้โห มันเนอะเหมือนพูดสังคมศาสตร์เลย
<laughs> เออ
โอ้โห พูดแล้วเวียนหัว
มันอะไรวะเนี่ยน้ำทะเลก็โอเคนะมีน้ำเย็นน้ำอุ่นน้ำลึกน้ำตื้น
อันนี้สิ่งที่คุณชอบอ่ะ
เฮ้ยอันนี้มันโย อันนี้แหละ อันนี้ก็คืออันเนี้ยคือความฝันของนักตกหมึกหลายๆคนนะครับ คือจริงๆเป็นโยแบบ
คือคือตอนนี้มันก็แบบว่าไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะนำเข้าสีใหม่ๆมา ค่อนข้างที่จะเยอะ
อ่า
ค่ะ เพราะว่าหมดไปเยอะเหมือนกัน
หมดไปเยอะคือคนคนใช้เยอะนะครับยามาเนี่ยคือคิดไม่ออกยามา อย่างเดียวเนี่ย
The best of the best of
The best of Iki
อันนี้คือโซนงานทะเลค่ะแล้วก็ยังมีอะไรอีกมากมายเดี๋ยวเราไปนำพากัน
ครับผม เดี๋ยวให้ดูลายก่อน
คือโคตรอ่ะ
สวยจริง
ไม่สวยปลอม
โอ้โห ราคาโอ้โห ครับสมราคาเลย เท่าไหร่ครับ ใครใครเขาเรียกว่าคนเล่นรู้ราคาดีกว่า
ใช่ เพราะว่าพูดไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมียรื้อกล่อง
คนเล่นรู้ราคา เออคนเล่นรู้ราคาเราจะไม่พูดเรื่องราคาคนเล่นรู้ราคาอยู่แล้วอันนี้คือ เหยื่ออาจิ
เหยื่อยาง อืม ใช่
ของเมเจอร์คราฟ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าทำทุกอย่างนะเมเจอร์คราฟนี่เอาทุกอย่างจริงๆเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คืออันนี้คือเหยื่อยางนะคะ
โอ้
ของเมเจอร์คราฟและมันจะต้องไปสอดคล้องกับไอตัวเบ็ดหัวจิกอาจิกันอีกอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วคือ
ครับผม อ้าวเราต้องมีหัวเบ็ดอีกตาเบ็ดอีก
ใช่ และที่สำคัญนะคะเมเจอร์คราฟเนี่ยเขาจะ coming soon กับรอกด้วยนะคะ รอก spinning
ฮะเขาจะทำลอกเหรอ
ค่ะ มีอยู่ในแคตตาล็อกเรียบร้อย
อุ้ย ไม่ใช่คราฟนี่สุดจริงๆเลยนะทำโอ้โห
ค่ะ line up ครบ
เออสุดยอด
ค่ะแต่ว่างานของเขาเนี่ยที่เขาถนัดที่สุดเนี่ยก็จะเป็นงานลักษณะเป็นงาน salt water กับงานเอ่อ fresh water เป็นพวกตีเหยื่อปลอม
fresh
fresh นี่คือตีเหยื่อปลอม ไม่ใช่เป็น fresh ที่ปลาบ่อนะคะ
อ่ะครับผม คือจะบอกว่าตอนก่อนมาตกทะเลผมตกกระพงมาก่อนนะเมเจอร์คราฟนี่กระพงบ่อนี่คือแบบต้องเห็นแน่นอน
ค่ะ เขา เขาเล่าว่าปะ
อันนี้ก็เขาเล่าว่าเหมือนกันผมก็บอกว่าให้มาซื้อ ที่นี่แหละเมเจอร์คราฟแต่ว่าตอนนั้นเลิกตกก่อนมาทะเลก่อน
ค่ะ ดังนั้นสินค้าของ เซเว่น ซี ในวันนี้ที่ทางคุณแจมเนี่ย
ครับผม
มาใน อี พี นี้ดีกว่าเนาะ
ครับผม
ค่ะหลักการของมันพระเอกก็คือ Major Carp ถูกต้องไหมคะ
คือเขาทำเยอะมากจริงๆนะนี่ดูยังดูยังแบบ
จับต้นชนปลาย
เพลินเออยังเพลินอยู่เลยยังแบบจะเอาอะไรมาให้ดูดีให้คนดูดูดีนะมันเยอะมากเลยอ่ะ
อันนี้คือเหยื่อยังไม่ได้ไปในหมวดเบ็ด
ครับ
ยังได้มีมีมี split ring อีก
ต้องมีเบ็ดอีก โอ้โห
มี solid ring อีก
เฮ้ยเขาทำมาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะและตัวเบ็ดของเขานะคะ ก็ยังจะเป็นพวกตัวเบ็ดที่มีขายอยู่นะวันนี้ก็จะเป็นเบ็ด jig เบ็ด jig งานทะเล
อ่า
ห้า โอ อย่างเงี้ยค่ะ คือแบบว่า
ห้าโอ
ก็คือหมายความว่าเป็นเบ็ดใหญ่ เป็นเบ็ดใหญ่เบ็ดหนาสำหรับงานทางภาคใต้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
งานน้ำลึก งานปลาเก๋าใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่กับเหยื่อประมาณ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย กรัมค่ะ แล้วก็ไปถึงเบ็ดเล็กเลยเท่านิ้วก้อย พวกเบ็ดแบบว่าเอ่องานไมโครอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือเขาทำตั้งแต่ไมโครยันยันน้ำลึกเลย
อา อาจิอาจิก็คือเล็กจิ๋ว
ครับผม
ค่ะ ก็ประมาณพวก หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า ก็มี
อ๋อ
หัวหัว jig ค่ะ jig head อย่างเงี้ยค่ะ แต่ jig head ของเขาเป็น jig head ที่สำหรับงานอาจิ ไม่ใช่ jig head สำหรับงานปลาช่อนไม่ใช่
อืม ก็จะเอาของของปลาช่อนอะไรมาใส่ไม่ได้นะของกระพงอะไรมาใส่ไม่ได้นะ
ค่ะ เพราะว่าอ่าเพราะว่าพวกนั้นมันจะเป็นพวกตัวเบ็ดยาวสำหรับสำหรับเหยื่อเหยื่อเหยื่อนอนยางใหญ่ๆบางทีก็เหยื่อนอนยางเล็กก็จริงแต่ว่ามันจะมีความท้องโค้ง
ครับ อ่าใช่ครับ
แต่พวกนี้ไม่มีความท้องโค้งใช่ค่ะ
เนี่ยตัวมันแค่เนี้ย ตัวมันแค่เนี้ยคือถ้าเป็นปลายางของกระพงหรือช่อนเนี่ยมันจะอ้วนๆเหมือนนิ้วนิ้ว
มันมันจะอ่าอ้วนๆแล้วมันตัวตัวเบ็ดมันจะมีความท้องโค้งไงคะถ้าเป็นตัวนั้นใช่ไหมคะค่ะ
อ่าใช่ครับ อันนี้นิดเดียวเองก็เดี๋ยวค่อยไปดู
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวค่อยไปดูทีนี้ใน อี พี นี้นะคะเราก็อยู่กับน้องแจมของเราแล้วก็ในการเยี่ยมชมสินค้ายี่ห้อ Major Craft ใน อี พี หน้าเนี่ยน้องแจมจะไปยี่ห้ออะไรหรือว่าจะไปนอกสถานที่แบบไหนเนี่ยก็ต้องติดตามดูเพราะว่าน้องเป็นคนตกปลาค่ะ
อ่า ตื่นเต้น แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วอะ
ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วคืออันนี้มันแค่หนึ่งส่วนใน เซเว่น ซี เอง
เรื่องหนึ่งส่วนจริงๆนะคนดูบอกเลยคือหนึ่งส่วนจริงๆที่ผมมาดูเนี่ย
ค่ะ
คือเอ่อเมื่อกี้ที่มันจะมีตอนที่ผมเดินมาทุกคนจะเห็นอยู่แล้วว่ามันเยอะมากก็คือเดี๋ยวมาเจาะกันแต่ละล็อกแต่ละอย่าง มีหลายประเภทเลยจะตกอะไรมันไม่หมดจริงๆวันนี้อัด
ไม่หมดค่ะไม่หมด ค่ะไม่หมด
คลิปเป็นชั่วโมงก็ไม่หมด
ค่ะแต่ว่าในคำถามของนักตกปลามือใหม่ๆนะคะถามว่าสินค้ามันจะมีแต่แพงๆหรอ
ครับผม ถูกก็มี
ค่ะ
ผมเห็นมาแล้วผมดูมาแล้ว
ถูกและดีก็มีนะคะ
ถูกก็ดีก็มีครับ
ค่ะอย่างเช่นเหยื่อกระดี่ไก่ชน
อ่า
ค่ะหรือว่าเป็นเหยื่อพวกเอ่อเหยื่อยางไทยทำ
อ่า
ค่ะแล้วก็ยังมีกบประเภทลุงใหญ่หรือแบรนด์แบรนด์ดังๆเอ่อเขาชื่อ
โอ้โหชื่อดัง ชื่อดังเลยในไทย
นิกอามันโดก็มี
อ๋อที่นี่ก็มีจำหน่ายเหมือนกันอืม
ค่ะใช่ค่ะมีจำหน่ายเหมือนกันแล้วก็เอ่อมีคันเบ็ดหรือว่าลอกของนิกอามันโดก็มี
อ๋อเขาเรียกว่ามีตั้งแต่ราคาเริ่มต้นยันโปรยันมืออาชีพเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าขึ้นอยู่กับลูกค้าสอบถามมาถ้าลูกค้าสอบถามมาทาง
อืม
contact ทาง เซเว่น สี่นะคะ เราก็จะจัดตอบเลยแทบจะเกือบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วในการตอบ
ครับผม
ถ้าตอบช้าแต่ตอบนะก็มีนะคะช่วงกลางคืนค่ะเพราะว่าทุกคนต้องนอน
ก็ แต่กลางวันนี่คือตอบทักปุ๊บตอบปั๊บแน่นอนครับอันนี้ confirm confirm แบบจากผมผู้ใช้งานจริง
ใช่ค่ะ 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 แล้วก็ Seven Seas นะคะ เปิดช่องทางช้อปปิ้งใหม่ด้วยคุณแจมค่ะ
ๆอ่าอันนี้เป็นงานใหม่ของที่นี่
ค่ะ มันคือใช่ค่ะ ถ้าลูกค้าเนี่ย ทางเว็บไซต์ของ Seven Seas นะคะ จะมีการปรับปรุงเนี่ยอีกไม่นานเราจะปรับปรุงนะคะ แล้วก็เราตอนนี้ช่องทางที่เปิดมาใหม่เลยคือแอปพลิเคชัน
อ๋อ โอ้เป็นแอปในมือถือ
ใช่ค่ะแอปพลิเคชัน
อ๋อ
แล้วก็สามารถที่จะย่อทุกอย่างของ Seven Seas ให้ไปอยู่ในแอปพลิเคชัน
อ๋อ
ดาวน์โหลดได้นะคะ ทางเว็บไซต์มี contact ให้ดาวน์โหลดอยู่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ช่องทางของทางการติดต่อ Seven Seas ก็จะมี ไลน์ at Official at sign เจ็ด
อืม
C Pro Shop ไทยแล้วก็
ครับผมเดี๋ยวจะขึ้นให้
ค่ะขึ้นให้ แล้วก็มีช่องทางการซื้อขายผ่านแอปพลิเคชัน Seven Seas
ครับผม
ค่ะและยังมีหน้าเว็บไซต์ของ Seven Seas และอีกช่องทางนึงคือเดินเข้ามา
เดินเข้ามาที่ร้านเลือกได้เลยครับผมพร้อมคนให้คำแนะนำดีๆแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะคือถ้าเกิดคุณไม่สะดวกที่จะเข้ามาเนี่ย สามารถรับคำแนะนำได้ผ่านช่องทาง ไลน์ at Official
ครับผม
เพราะว่าคุณเองก็คุยกับเรานานกว่าจะซื้อ สามสิบสี่สิบ
ใช่ครับ
ตัวนั่นใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็อีก อีกอย่างหนึ่งนะคะว่าช่องทางการซื้อสินค้าผ่านออนไลน์ก็คือแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็สามารถสะสมแต้ม
อ๋อมีระบบสะสมแต้มด้วย
สะสมแต้มได้ใช่ค่ะทุกการสั่งซื้อนะคะเอ่อหนึ่งร้อยบาทเท่ากับหนึ่งแต้ม และแต้มเนี่ยสามารถนำไปแลกซื้อสินค้าได้
โอ้โห
ค่ะ อยู่ที่ว่าใครจะมีสะสมแต้มแบบไหน
สองต่อ
แล้วก็จะไปคลิกแลกแต้มกันแบบไหน คือแต้มแลกสินค้าแล้วกันค่ะ
โอ้โห เมื่อไหร่
ซึ่งเรากล้าท้าเลยนะคะว่าในเมืองไทยเนี่ย ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าไม่ใช่เป็นแอปอื่นนะคะ ถ้าเป็นแบบแอปตกปลาจริงๆเนี่ยค่ะ
ครับผม
ถ้าในเมืองไทยนี้เราทำเจ้าแรกค่ะ
จริงอันนี้เรื่องจริงนะครับเป็นแอป
ค่ะ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวการใช้งานวิธีเอ่อลงแอปอะไร
เดี๋ยวน้องแจมจะจัดการให้
เดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวจะขึ้นท้ายคลิปให้ว่าใช้งานยังไงแล้วโหลดยังไงนะครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ รับรองได้นะคะว่าทุกท่านจะสนุกกับการช้อปปิ้งกับ Seven Seas ค่ะ แล้วติดตาม อี พี ต่อไป yes
บ๊ายบาย
Seven Sea Pro Shop ไทย วิธีสมัครแอปช้อปปิ้งสะสมแต้มแลกสินค้า ใส่โค้ดส่วนลดง่ายๆ ตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง วิธีสมัคร ค้นหา เจ็ด ซี โหลดแอป และกรอกเบอร์โทรศัพท์ เพื่อเข้าสู่ระบบสมาชิก หลังจากนั้นยืนยันรหัส โอ ที พี ที่ส่งมายัง เอส เอ็ม เอส คลิกเลือกสินค้าที่ต้องการซื้อ และยืนยันการสั่งซื้อ พร้อมโอนเงินและแจ้งหลักฐานการโอนเงินค่ะ สะสมแต้มเพื่อแลกสินค้าสามารถเช็คคะแนนสะสมสำหรับแลกคะแนนได้ เลือกรายการสินค้าที่สามารถแลกได้ และกดเลือกยืนยันแลกสินค้าได้เลยค่ะ ใส่โค้ดคูปองส่วนลดกดยืนยันการสั่งซื้อ ติดต่อเราตามที่อยู่ได้ทุกช่องทางค่ะ